สวัสดีครับพี่น้อง สบายสบายสไตล์ต๋อมแต๋มมื้อนี้ต๋อมแต๋มสิพามาผัดกะเพราหนูนะพี่น้องเนาะ นี่ครับนะมาเบิ้ง นี่ครับเพราะน้ำมันเดือดก็เอา ไอ้ที่ว่าวัตถุดิบนะพี่น้องนะวัตถุดิบก็มีแต่ไข่ พริก พริกสดไอ้พริกแห้งแล้วก็กระเทียมพี่น้องตำให้มันแหลกๆเกี่ยวให้มันหอม พอตอนหอมได้ที่แล้วพี่น้อง เอาหนูลงมานี่หนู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  นี่ครับ เทจากลงรถนี่ นี่ครับ มาเด็กเขากันพี่น้อง นี่ นี่ครับเบิ้งใกล้ๆนั่นละ บอกไว้ เออ ครับ หลังจากเนื้อมันสุกเราก็จะปรุงนะพี่น้องเนาะ เอาน้ำมันหอยใส่เลยเพิ่นน้ำมันหอย ใจยังประมาณสองช้อนนะพี่น้อง ปึ๊บ สองช้อนนะ ใส่น้ำมัน ซอสนะครับใส่ซอสไปนี่ ซอสจังหน่อยเออ แล้วก็ นี่ใส่ ผงชูรสพี่น้องผงชูรสใส่ยังไง ช้อนหนึ่งผงชูรส น้ำตาลหน่อยน้ำตาลจัก ครึ่งช้อนนะพี่น้อง อ่ะนี่คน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  มนุษย์มนุษย์ยังไง คนนี่เข้ากันพี่น้อง โอ้หอม เข้ากล้องเลยพี่น้องมัน หอมมันนี่ หยอดน้ำลงไปยังไงนะพี่น้องเนาะ น้ำครับน้ำตะเกียวหนึ่งก็ได้ได้สดแล้วหัวเจ้าเด้ออืม โอ้ย นี่ใส่ใบกะเพรานะพี่น้องเนาะใบกะเพราครับขั้นตอนสุดท้าย ใส่แล้วก็ไปกินดูไป นี่ นี่ครับ โอ้ มันจะแซ่บครับพี่น้องหอมห่วยๆเลย
เออพ่อหน่อยคนเนาะ
อืม นี่ละ
หนูหลายคน คือบอก พัน
ตอนเขากันชิมเบิ่งก่อนพี่น้องชิมเบิ่งก่อนมันนี่
พันเลย ตัวไปเนาะ
โอ้ เบิดตอนนั้นพี่น้อง ข้าวก็ ข้าวเดียวเบิด อืม รสชาติพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง มันหวาน ชิมกัน ชิมมึงอีกคำกันนะ อืม เบื้องหน้าตาพี่น้องโอ้ผัดหนูผัดหนู
ผัดหนูครับ
เอา กินหนูพี่น้องเบิ้ง
แซ่บปะ
เงียบอีกเงียบอีก
เอาไหม
เมือบเยอะบาดนะ
อืม
แซ่บปะ
ครับครับ
นี่ครับ
ครับครับ ของเขาเขาเจ้าแล้วเหนียวเลย
เดี๋ยวมึงหนูครับ ชิมมือกันพี่น้อง
ครับขึ้นมั้ง ครับครับครับ
อืม อืมเอา
ครับ
นี่
อืมครับครับ
เมื่อตอนนั้น
โอ้โห เอา
นี่
ครับโอ้คือครับ
แซ่บปะเนาะ
ครับครับครับ
แซ่บปะ
ของห้อนใช่ก็ของเหนียวมันห้อนจำเลย
อืม
บุ๋ยบุ๋ยข้าวก็
เอาเอา
บุ๋ย อืม เนาะ
โอ้จะแซ่บเนาะตากล้องหิวเลย
ครับ พอละเออมันเดินละเอา
มา มาพี่น้องกินครับกันเหมือนซิมเบิ้ง นี่ทำยังไง นี่ครับมืบเข้าไป อืม เขาครับอย่างนี้พี่น้องจำก่อน นี่ครับ อืม รู้ รู้เท่านั้นโอเค เออ อืมพี่น้อง หน้าครับหน้าตุ้ย ครับเขามีหลายอย่างนะพี่น้องเนาะ มีผัดหนูมีทอดไข่
ครับ
มีปลาหมึก
ครับ ลูกโดดเอาลูกโดดป่ะเจ้า
มีผักอืม
ลูกโดดป่ะ